สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเปิดแพ็คตามล่าลุงลีกับลุงเน็ตนะครับผม เราได้เปิดไปแล้วเหลือประมาณ10ตัว มาเริ่มกันเลย ลุงลี ลุง ลุม ลุงลีลุงลุมสิ100ทองมา จะไปยังไง ไม่มาว่ะ อยากได้ลุมอ่ะอยากได้ลุมมากกว่า เพราะไอดีผมยังไม่มีลุมเลย อยากได้ลุมมินิเกะ มาเรามาจัดต่อ ลุมลุมใช้คาถาดี ลุงลุมจงมา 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 เขาบอกว่าลุมมินิเก้นี่สุดๆละ ต้องมาละ ต้องมีอ่ะสักตัว สักตัวหนึ่งต้องมีอ่ะ ครั้งนี้900ทองไปเลย จัดไป เน้นๆหน่อยครับพี่ ไปใช้คาถาด้วย โอม เฮ้ยเฮ้ยเขียวว่ะ เขียวก็มา เฮ้ยไฟมาแล้ว ไฟมาแล้วเว้ย เอาดีเอาดี11 11ก็ได้11เบอร์ไหนอะไหนวะ เอาเบอร์10โอ้ลุงลีว่ะ ลุงลีก็มาว่ะโอเค ก็ยังดีอะจะเป็นยังไงตัวนี้ยังไม่เคยเล่นไม่เคยมีสักตัวเลย โอ้โหถือว่าโอเคลุงลีก็มา ตัวนี้มี skill อะไรนะ มันเป็นตั้มดิบบิ้งเหรอ ช่วยในการเลี้ยงบอลดีเหรอ ลุมสิขอลุมหน่อย ลุมต้องมาละลุมมินเก้นี่เขาว่ามันดีจริงปะเนี่ย ต้องลองอะเหลือกี่ทอง 2,000 แล้ว 2,000 ทอง 2,000 ทองจะมาไหมเนี่ย เห็นเขาว่า50ตัวต้องมาหนึ่งอะมา เอาใหม่ดิ ต้องมาละต้องมาละ เราจะมีดวงอีกไหมเนี่ย ฮึบฮึบฮึบลุงลุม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  ไอชเกลือ ไม่มีอะไรเลย ไอช ใครวะ อังกฤษ นักเตะอังกฤษ 5 ดาวก็ไม่ได้ 5 ดาวก็ไม่มีนะมึงเนาะ โอ้ ไป ไปต่อ ไปต่อหรือพอส่ำนี้ <laughs> เหลืออีก 1,000 เหลืออีก 1,000 ว่ะ ลุมต้องมาดิ มาดิวะ ลุมก็มาดิวะ ลุม ลุม ลุงรุม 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 ต้องมาแล้วจังหวะนี้ หมดไปเยอะแล้วนะเนี่ย จังหวะนี้ต้องมาละ เอาดิ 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 สูตรอะไร เอาดิ มาไหมเนี่ย 900 ทอง ต้องมาละ เอาไป ลุม ลุมมินิเกะ อะไรวะ ไฟ อ้าย ไฟนี่ไฟ เอ้า เฮ้ย มีเส้นว่ะ เอาดิ เขียว ไอ้ นาฬิกา ใครวะ มันเป็นใครเนี่ย ใครวะ โอ้ นักเตะเซบีย่าปะเนี่ย เอาไงดี ทองจะหมดแล้วเนี่ย 500 500 สุดท้ายละ เอาไปให้สุด แล้วหยุดอยู่ที่มาม่า <laughs> ไป ฟึบ ฟึบ ต้องมาละ ต้องมาละ เอาดิ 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 ไป ไป ไปอีก <laughs> ไป ต้องมาละ กดเยอะขนาดนี้ เฮ้ย ฟึบ ไอ้ ไป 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 เอาไป เอาไปขายเอาดีกว่า ไป ไม่ทรงไม่สูตรมันละ ไปละ ไอ้ มีแต่เกลือ โอ้โห เอาดิ ไป ลุงรุม ลุงลี เข้าไปดูลุงลีดิ เผื่อลุงรุมจะมา เอาดิ เอาดิ ชึบ ชึบ เชิบ เชิบ ต้องมาละ เอา หนึ่ง สอง สาม ไป ไฟมา ไอ้ สรุปเอาไงเนี่ย100ทองสุดท้ายละ200เราเหลืออีก200อ่ะ ไปให้สุด ไปลุม วึบ ชึบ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  ดูดูดู ดูให้หมด ดูให้หมด กดแล้วก็ไป ไฟมาพุ่มโอ้ย ฮ่าจินจ้ะ เฮ้ย ไอ้เนี่ยนักเตะไม่ได้เรื่องเลยว่ะ